มาใหม่ครับพี่น้อง 1.9 L แคปติดคอกโคตรหล่อครับผม แต่งเต็มเครื่องเสียงสะเดิดอีกครับพี่น้องครับผม มาพร้อมกับแม็ก PE 37 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ด้านในครับผม ไมล์แสนโล หัวเกียร์ไทเทเนียมวัดบูทพร้อมกับเครื่องเสียงสะเดิดสะเดวครับผม เอาไปแลนงานครับผมก่อสร้างมาเลิกงานจวดโลด เอาไปขายของตลาดนัดมาเลิกขายกับจวดโลดครับพี่น้องครับผม โอ้ยเอาไปแก่ข้าวแก่ของสบายครับผมงวดปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา ส่วนลดอีก 20,000 บาท โปรโมชั่นตั้งโตดอกเบี้ย 0% 12 เดือน จัดให้พ่อแม่พี่น้อง ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้เกษตรกรค้าขายรับเหมา มาหาเสี่ยยะโลด กดแอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า YAA945 เสี่ยยะจัดให้